เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีก่อนครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้า อย่างเป็นทางการเปิดตัว 2 แข้งไทยลุยลีกสเปน โดยงานนี้ทางสโมสรอูนิโอนอาดาเบทีมในศึกลีกา 4 ของสเปนเซอร์ไพรส์ในการคว้าตัวแข้งไทยเป็นรายที่ 2 หลังจากได้ตัวชานรงค์พรหมศรีแก้วแนวรุกทีมชาติไทยมาร่วมทีมไปแล้ว โดยพวกเขาได้กองหน้าทีมชาติไทยเข้าสู่ทีมเพิ่มอีกหนึ่งรายโดยการบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวณัฐกิจบุตรสิงห์ที่โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมยิงไปแล้ว 3 ประตูให้กับทีมบาเยิร์นมิวนิก U19 ปีที่ประเทศเม็กซิโกในช่วงที่ผ่านมาเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อย โดยณัฐกิจบุตรสิงห์หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับทางบาเยิร์นมิวนิกเขาก็ถูกสโมสรเกตาเฟ่ทีมในศึกเลลิก้าสเปนเชิญไปร่วมทดสอบฝีเท้าเป็นเวลากว่า 2 สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 23 สิงหาคมแต่ยังไม่ทันจะครบกำหนดการ ทางสโมสรอูนิโอนอาดาแบนะฮะได้จัดการเซ็นสัญญากับกองหน้าไทยรายนี้เข้าสู่ทีมทันทีด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลเลยนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนู 2 คนนี้ลุยลีกสเปนกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากัน เล่นเพียงแค่ 2 นาทีมีคำชมสื่อญี่ปุ่นตัดเกรดธีราทรลงท้ายเกมช่วยทีมถล่มเซนได โดยเว็บไซต์ชื่อดังของญี่ปุ่นให้คะแนนบุญจังธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ลงสนาม 12 นาทีสุดท้ายในเกมเอาชนะเวลกาตาเซนไดไป 5-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยเกมนี้ทางธีราทรนั้นลงเล่นในช่วงท้ายเกมแต่สื่อญี่ปุ่นยกย่องมาว่าทำให้ทีมเล่นอย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้น แถมช่วยปิดเกมได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะได้ถึง 5 คะแนนพร้อมคอมเมนต์มาว่าแม้ถูกส่งลงสนามช่วงท้ายเกม แต่ก็ทำให้ทีมนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเป็นนักเตะที่มีความสำคัญมีความเข้าใจในการมีส่วนร่วมของทีมเป็นอย่างมากสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางโปรแกรมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะออกไปเยือนซากานโดสึนะฮะในวันพุธที่ 26 สิงหาคมจะเตะกันเวลา 7 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ต YouTube Channel ยิงสดครับใครแฟนทางโออุ้มนะฮะอย่าลืมไปเชียร์โกอุ้มของเรากันด้วยครับงานนี้ลุ้นแชมป์กันแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากัน มติเอกฉันท์ให้วีลีกตัดจบในซีซั่นนี้เลยทีมซิโก้รั้งฝูงแต่ต้องลุ้นผลประชุมอีกรอบ โดยเงินที่ทางสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามประกาศยุติการแข่งขันฟุตบอลวีลีกในฤดูกาล 2021 นี้รวมถึงดิวิชั่น 1 อย่างเป็นทางการเพื่อเตรียมการแข่งขันซีซั่นต่อไปหลังไวรัสโควิด -19 ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมยากส่วนสรุปทีมคว้าแชมป์ต่างรอมติสรุปกันอีกครั้งในช่วงสัปดาห์หน้ากันต่อไปซึ่งณตอนนี้ที่ตัดจบที่ทีมนำไปจ่าฝูงอยู่ก็คือฮองอัญญาลายของทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือชาวไทยของ โดยมีรายงานจากสื่อเวียดนามมาว่าหลังคณะกรรมการบริหารของทางสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF นะฮะมีการประชุมออนไลน์กับสโมสรสมาชิกในช่วงบ่ายของวันที่ 21 สิงหาคมและก็ได้มีมติตกลงที่จะตัดจบการแข่งขันระดับอาชีพในปี 2021 นี้ทั้งวีลีกและก็ดิวิชั่น 1 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาล 2022 ให้ดียิ่งขึ้นและในขณะเดียวกันเพื่อที่จะได้มีส่วนในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กันอีกด้วยนะ โดยก่อนหน้านี้ทางฟุตบอลวีลีกเวียดนามเนี่ยได้แข่งขันเลกแรกไปแล้วในช่วงเลกแรก 12 นัดเหลือเพียงแค่นัดเดียวจะจบเลกแรกนะฮะแต่การแข่งขันได้ถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 และก็มีการกำหนดจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าซึ่งสถานการณ์ล่าสุดนั้นทีมนำจ่าฝูงอยู่ได้แก่ฮองอัญญาลายของทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองด้วยผลงาน 12 นัดมีทั้งหมด 29 แต้มนำเวียดเทลอันดับ 2 ของตารางคะแนนอยู่ถึง 3 แต้มเลยนะ ทั้งนี้การรายงานระบุเลยว่าในการประชุมยังไม่มีการรายงานสรุปกรณีทีมคว้าแชมป์ ทีมที่ได้สิทธิ์ไปโควต้าเอเชียและก็ทีมที่ต้องตกชั้นซึ่งจะมีการประชุมเพื่อจะสรุปกันอีกครั้งในช่วงสัปดาห์หน้าเอาเป็นว่างานนี้ผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรฟุตบอลเวียดนามมีมติเอกฉันท์แบบนี้ต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แข้งตาบอดไทยบินสู่พาราลิมปิกเกมแมตช์แรกดวลสเปน 29 สิงหาคมที่ถึงนี้ โดยทัพนักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยนะฮะยกพลเดินทางไปสู้ศึกกีฬาพาราลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วประเดิมแมตช์แรกฉะทีมชาติสเปนในวันที่ 29 สิงหาคมจะเตะกันเวลา 17:30 น.โดยความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยที่เตรียมเข้าร่วมกันแข่งขันมหกรรมกีฬาพาราลิมปิกเกมครั้งที่ 16 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 24 สิงหาคมถึงวันที่ 5 กันยายนโดยมี 74 ชีวิตจากทั้งหมด 14 ชนิดกีฬาของไทยที่สามารถผ่านการรอบ qualifier เข้าร่วมการแข่งขันได้สำเร็จประกอบไปด้วยเทควันโดยิงธนูแบดมินตันวีลแชร์ฟันดาบยกน้ำหนักว่ายน้ำเทเบิลเทนนิสกรีฑาลู่วิ่งและก็วีลแชร์เรซซิ่งจักรยานยิงปืนวีลแชร์เทนนิสบ็อกเชียฟุตบอลตาบอดและก็ยูโดซึ่งถือเป็นการแข่งขันพาราลิมปิกเกมที่มีนักกีฬาไทยผ่านการคัดเลือกเข้าไปร่วมแข่งขันจำนวนมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะ โดยล่าสุดเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาทัพนักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยซึ่งถือเป็นทัพที่ 4 ของทัพพาราไทยทั้งหมดได้ออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิประเทศไทยโดยสายการบิน Japan Online เที่ยวบิน JL 034 เดินทางไปแล้วเมื่อเวลา 21:55 น.ไปยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อย โดยนายอำนวยกลิ่นอยู่นายกสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยผู้บริหารของสมาคมได้เดินทางไปให้ขวัญและก็กำลังใจกับทัพนักกีฬาฟุตบอลคนตาบอดโดยทางประมุขแข้งตาบอดไทยได้เผยมาว่าฟุตบอลคนตาบอดเป็นชนิดกีฬาประเภททีมชนิดเดียวของประเทศไทยที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมการแข่งขันในพาราลิมปิกเกมครั้งนี้และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ซึ่งทีมชาติไทยก็เป็นหนึ่งใน 8 ทีมระดับโลกที่พัฒนาทีมได้เป็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งและทำการเก็บตัวฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องที่สนาม เอ็มพันสปอร์ตอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีโดยนัดแรกแข้งตาบอดไทยจะพบกับทางสเปนในวันที่ 29 สิงหาคมนี้เวลาของประเทศไทยก็คือ 17:30 น.จากนั้นวันที่ 30 สิงหาคมเวลา 14:30 น.พบโมร็อกโกและนัดสุดท้ายวันที่ 31 สิงหาคมเวลา 14:30 น.จะเจอกับทางอาร์เจนตินา โดยด้านโค้ชก้องก้องเกียรติก้องแดนไพรหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้เผยมาว่าจากเมื่อช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาทีมได้มีโอกาสไปเข้าร่วมการแข่งขันรายการเวิลด์กลางปีที่ประเทศญี่ปุ่นทำให้มีโอกาสได้เจอทั้งอาร์เจนตินาและก็สเปนและก็หลายๆทีมที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันพาราลิมปิกเกมทำให้ตอนนี้นักเตะทุกคนในทีมไม่ได้กลัวใครแล้วและคิดว่าสามารถสู้ได้กับทุกทีมซึ่งคาดหวังว่าจะเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายให้จงได้เป็นอย่างน้อยๆส่วนคู่แข่งนั้นดูแล้วทุกทีมมีความแข็งแกร่งแต่มั่นใจมาว่าสามารถทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะ สำหรับรายชื่อนักฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยชุดสู้ศึกพาราลิมปิกเกมครั้งที่ 16 ทั้ง 10 คนนั้นประกอบไปด้วยพรชัยกสิกรอุดมไพศาลวรสันต์พันสวัสดิ์ ประคองบัวใหญ่กิติกรบัวดีปัญญาวุฒิคุพันธ์สุริยะยิ่งชูรสกิติทัศน์วิมลวรรณ สนั่นเพชรกระจ่างสุขเทิดเกียรติบุญเที่ยง และก็บัญชามูลเพชรนะครับโดยมีดร.ปัญญาหานลำยวงเป็นผู้จัดการทีมและก็โค้ชก้องก้องเกียรติก้องแดนไพรเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมคนไทยนี่เก่งจริงๆนะฮะขนาดว่าเป็นเขาเรียกว่านักกีฬาสายคนพิการก็ยังสามารถพาทีมนั้นเข้าไปสู่รอบชิงรอบนี้ได้ถือว่าเป็นการเล่นแบบทีมคนตาบอดที่ไม่ธรรมดาจริง นับถือจิตใจพวกพี่ๆเขาจริงๆครับยังไงก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันได้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของตัวแทนประเทศไทยที่ไปแข่งขันกีฬาประเภทนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ